สวัสดีคุณผู้ชมมันเป็นที่รักทุกท่านครับคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูผักพลูคาวหรือว่าผักคาวตองที่ผมปลูกไว้นะครับซึ่งผักชนิดนี้นะครับเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายของเรามากๆนะครับสามารถที่จะนำไปกินเป็นเครื่องเคียง หรือว่าจะกินสดๆนี่ก็มีประโยชน์และก็อร่อยกันเลยทีเดียวผักชนิดนี้เป็นผักที่กินสดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปกินเป็นเครื่องเคียงโดยเฉพาะกินกับลาบหรือกับก้อยก้อยกุ้งอะไรต่างๆเนี่ยมันอร่อยมากๆมันเป็นของคู่กินกับลาบกับก้อยนี่โดยเฉพาะกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเก็บมากินสดๆเคี้ยวกินเนี่ยรสชาติอร่อยกันเลยทีเดียวโดยส่วนตัวของผมส่วนมากก็จะเก็บกินสดๆนะคุณผู้ชมเวลาที่เดินผ่านมาก็จะเก็บกินทีละใบสองใบหรือว่าทีละหนึ่งกำมือนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ปากเคี้ยวกินกันเลยครับรู้สึกว่ากินแล้วมันสดชื่นแล้วก็ให้พลังชีวิตมากๆนะครับผักชนิดนี้มีประโยชน์มากมายกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะช่วงนี้เขาทำเป็นธุรกิจอะไรกันหลายอย่างแล้วก็สินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากพลูคาวหรือว่าคาวตองนี่ค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างสูงในหลักพันกันเลยทีเดียวสำหรับที่การที่เขาผลิตและก็สกัดออกมาแล้วนะครับแต่เรากินสดๆเนี่ยผมว่ามันดีที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับพืชผักอะไรต่างๆแต่สำหรับไม่ว่าประการใดๆก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่เรารู้จักปลูกนะครับสามารถปลูกกินเองได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เขาขอพันธุ์ผมไปปลูกแล้วเขาก็บอกว่าปลูกยังไงเขาปลูกแล้วมันก็ตายอะไรต่างๆแบบนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพลูคาวนะครับคุณผู้ชมปลูกอย่างไรปลูกให้งามนะครับแล้วก็ปลูกให้ใบสวยๆไม่ได้มีเพี้ยกินไม่ได้มีเพี้ยลงใบนะครับเพราะว่าปัญหาที่ทุกคนเอาไปปลูกแล้วส่วนมากก็จะเป็นเพี้ยก็จะเป็นเพี้ยลงใบใบจะออกด่างๆเป็นลายๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นพลูคาวนี้เขาไม่ต้องการแดดมากนะครับปลูกในสถานที่ที่มีแดดรำไรนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราปลูกแล้วเราใช้สแลนนะครับในการกันป้องกันแสงไม่ให้แสงมาเจอเขามากเกินไปก็จะทำให้ใบของเขาสวยสดงดงามไม่เป็นด่างแล้วก็ไม่เป็นจุดๆตามใบนะครับเพราะว่าเวลาที่เป็นจุดๆตามใบเวลาที่เราเก็บกินเราก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในการเคี้ยวกินนะครับสำหรับผมปลูกนี่ผมปลูกในพื้นที่รำไรนะครับคือในระหว่างที่ว่าต้นไม้มีร่มไม่ได้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันหนึ่งโดนแดดสัก สองถึงสาม ชั่วโมงหรือว่า ห้าถึงหก ชั่วโมงนี่ก็พอแล้วนะครับแดดไม่จัดเกินไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของดินนะครับพลูคาวเป็นพืชที่ต้องการดินร่วนซุยนะครับไม่ว่าเราจะปลูกลงพื้นดินหรือว่าเราจะปลูกในกระถางพื้นดินจะต้องร่วนซุยนะครับในพื้นดินจะต้องสามารถที่มีอากาศมีออกซิเจนถ่ายเทในพื้นดินได้นะครับจะเป็นพื้นดินที่แน่นๆแข็งๆนั้นปลูกยังไงก็ตายปลูกยังไงก็ไม่รอดแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะปลูกพลูคาวสิ่งที่เราจะต้องคำนึงเป็นสิ่งแรกนั่นคือการปรับสภาพดินนะครับถ้าเราจะปลูกลงพื้นดินนะครับเราต้องปรับสภาพดินโดยการหาแกบหรือว่าฟางข้าวหรือว่าเศษขี้เถ้าอะไรต่างๆนะครับเอามาโรยหน้าดินแล้วก็ขุดดินบริเวณนั้นให้ร่วนซุยนะครับจะเป็นเศษใบไม้อะไรต่างๆเอามาใส่ให้มันเป็นพืชสะสมนะครับให้ดินมีอากาศถ่ายเทมีออกซิเจนสามารถลงเข้าไปในดินได้นะครับเมื่อดินร่วนซุยแล้วเราค่อยลงมือปลูกนะครับเราค่อยนำพลูคาวลงไปเสียบนะครับตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ลงไปเสียบเสียบไว้นะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับรดน้ำให้สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าพลูคาวเป็นพืชที่ค่อนข้างต้องการความชุ่มชื้นนะครับแห้งไม่ได้นะครับแห้งยังไงก็ตายแน่นอนครับจะได้ใบสวยๆนะครับถ้าเราให้ความชุ่มชื้นของเขาสม่ำเสมอและที่สำคัญคือเรื่องของสภาพอากาศนะครับจะต้องไม่ร้อนจนเกินไปจะต้องไปแดดจัดจ้าจนเกินไปนะครับหาสแลนมาคุมในพื้นที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปลูกในกระถางก็ไม่ได้ยากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราสามารถที่จะไปซื้อดินสำเร็จรูปนะครับเอามาใส่กระถางแล้วก็ปลูกแล้วก็หมั่นที่จะพรวนดินเขาบ่อยๆนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเพราะว่าปุ๋ยเคมีนั้นทำให้ดินแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายขี้ไก่อะไรต่างๆหรือว่าเป็นเศษของมูลไส้เดือนนะครับเราสามารถที่จะเอามาโรย บริเวณพื้นดินนะครับ เพราะว่าเขาจะปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยนะครับ แต่ถ้าดีที่สุดนะครับ เราหามูลไส้เดือนนะครับมาใส่เพราะว่าพอมูลไส้เดือนเนี่ยเขาจะมีไข่ของไส้เดือนอยู่นะครับพอหลังจากนั้นไส้เดือนก็จะเกิดการฟักตัว แล้วก็เขาจะไปปรับสภาพดินนะครับ การที่ไส้เดือนเลื้อยอยู่ในดินนะครับ จะเป็นการสร้างท่อออกซิเจนนะครับ เมื่อออกซิเจนเข้าสามารถเข้าไปในดินนะครับพลูคาวงามแน่นอนคุณผู้ชมรับรองได้เลย คุณผู้ชมจะได้กินพลูคาวสวยๆใบงามๆใบเขียวๆสดๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของผมไม่มีพื้นที่แล้วก็ไม่มีที่ดินผมก็นำอ่างล้างจานที่มันพังแล้วนะครับก็นำมาแล้วก็ซื้อดินที่เป็นดินถุงนะครับเอามาใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับก็ใบสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเก็บกินได้ทุกวันนะคุณผู้ชมวันละกำมือกำมือนี่คือกินได้สบายๆนะครับเพื่อสุขภาพของเรานะหันมาดูแลสุขภาพของเราด้วยพืชผักสมุนไพรของไทยนี่คือพลูคาวหรือว่าคาวตองนะครับคุณผู้ชมมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆสามารถปลูกกินได้นะครับฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสำหรับช่องกษมา วิเศษกุล เก้าหนึ่ง ช่องนี้ขอบคุณทุกๆการรับชมและรับฟังขอทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ